สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมนาย kasidej ก็จะมาพูดเรื่องการแบ่งขายที่ดินบางส่วนโดยที่ยังไม่ได้แบ่งแยกโฉนดที่ดินเอ๊ะเป็นยังไง มันจะทำได้หรือเปล่าไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องเกริ่นก่อนเลยว่า โดยปกติเวลาที่เราจะแบ่งแปลงที่ดินบางส่วนเพื่อขายเนี่ยเราต้องไปทำการยื่นเรื่องเพื่อขอรังวัดแบ่งแยกโฉนดที่ดินกับสำนักงานที่ดินใช่ไหมล่ะครับ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้โฉนดที่ดินใบใหม่ในส่วนของที่แบ่งแยกมานะครับไปขายให้กับลูกค้าของเรา หรือว่าผู้ที่เขาต้องการจะซื้อที่ดินของเราและขั้นตอนการยื่นเรื่องขอแบ่งแยกจนถึงวันที่เราได้โฉนดที่ดินใบใหม่เนี่ยมันก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะครับประมาณ 2-5 เดือนเลยทีเดียวแล้วถ้ามันเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าหากเราต้องการจะขายที่ดินในส่วนที่เราต้องการจะแบ่งแยกเนี่ยตอนนี้เลยเนี่ยมันจะทำได้ไหมทั้งที่เรายังไม่ได้แบ่งแยกโฉนดที่ดินใช่ไหมล่ะครับแล้วหากมันทำได้เนี่ยมันต้องทำยังไงเช่นนะครับถ้าผมมีที่ดินสักแปลงหนึ่งใช่ไหมล่ะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยผมเกิดร้อนเงินมากๆขึ้นมาอยากจะที่ดินบางส่วนเนี่ยไปขายเพื่อเอาเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก่อนไม่ได้อยากขายทั้งหมดอะไรแบบนี้แล้วผมก็ยังไม่ได้ยื่นเรื่องแบ่งแยกโฉนดที่ดินเอาไว้ด้วยแบบนี้ผมจะต้องทำยังไงล่ะครับโดยความที่ผมไม่รู้ใช่ไหมล่ะครับผมก็ไปถามขายที่ดินแปลงนี้นะครับในส่วนที่ผมแบ่งไว้เนี่ยให้กับคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยเลยจนวันหนึ่งนะครับผมไปเจอเจ๊คนหนึ่งที่แบบน่าจะสนใจที่ดินของผมแหละผมก็เลยติดต่อเจ๊คนนั้นไปครับผมก็ทักเจ๊เขาไปเลยนะครับเจ๊ครับเจ๊ครับช่วยซื้อที่ดินผมหน่อยได้ไหมครับผมขายให้ส่วนหนึ่งส่วนนี้เลยสวยๆเลยครับเจ๊ผมต้องรีบใช้เงินครับเจ๊เขาก็แบบว่าชอบที่ดินผมแหละเขาก็แอบคิดอยู่เอ๊ะเช่าซื้อไม่ซื้อดีนะแต่พอคิดรวมๆแล้วเจ๊ก็แบบว่าโอเคแหละที่ดินแปลงนี้มันก็สวยซื้อเก็บไว้ก็ดีกว่าเจ๊ก็เลยตอบผมกลับมานะครับว่าโอเคแล้วขายเท่าไหร่ล่ะผมด้วยความดีใจก็รีบตอบเจ๊ไปเลยครับว่า 1.5 ล้านครับเจ๊แต่เจ๊ต้องจ่ายผมพรุ่งนี้เลยนะด้วยความที่เจ๊เขาก็ชอบที่ดินแปลงนี้อยู่แล้วเขาก็ไม่ได้อะไรกับค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับเพราะเจ๊เขามีเงินเจ๊เขาก็แบบว่าเอาแน่ๆแหละแต่ทีนี้นะครับผมก็ดันไปพูดต่อว่าแต่ที่มันยังไม่ได้แบ่งแยกโฉนดนะครับเจ๊เดี๋ยวถ้าผมแบ่งแยกโฉนดเสร็จเนี่ยอีก 2-3 เดือนแล้วเดี๋ยวผมไปโอนที่ให้พอมาเข้าประโยคนี้ปุ๊บเจ๊เขาได้ยินไปเจ๊เขาก็ไม่กล้าซื้อที่ดินผมใช่ไหมล่ะครับใครมันจะบ้ากล้าไปซื้อที่ดินที่ไม่ได้โอนกรรมสิทธิ์ทันทีเลยใช่ไหมล่ะครับเจ๊เขาก็อาจจะมองว่าผมโกงหรือว่าอาจจะกลัวว่าผมเนี่ยจะไม่โอนที่ดินให้เขาพอถึงวันนั้นจริงๆแล้วก็ได้แล้วใครเขาจะอยากจ่ายเงินก่อนอะไรแบบนี้เผลอๆเจ๊เขาอาจจะสวนผมกลับมาเลยก็ได้นะครับว่าจะบ้าเหรอถ้าเธอไม่โอนที่ดินให้ฉันเนี่ยแล้วฉันจะซื้อที่ดินไปทำไมใช่ไหมล่ะครับใครมันจะกล้าซื้อพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมันจะมีวิธีไหนไหมครับที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถขายที่ดินบางส่วนของเราที่เราอยากจะขายได้โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องรอแบ่งแยกโฉนดที่ดินให้เสร็จก่อนผมตอบได้เลยนะครับว่ามันมีวิธีนั้นอยู่ครับวิธีนั้นก็คือวิธีการให้ผู้ซื้อนะครับเข้ามาถือกรรมสิทธิ์ร่วมในโฉนดที่ดินร่วมกับเราครับโดยให้เขาเนี่ยถือกรรมสิทธิ์ในส่วนที่เราจะขายให้ส่วนเราก็ถือกรรมสิทธิ์ในส่วนที่เหลืออยู่แบบนี้ครับแล้วหลังจากนั้นเราค่อยไปดำเนินการยื่นเรื่องเพื่อแบ่งแยกแปลงโฉนดที่ดินตามไปทีหลังครับก่อนอื่นเลยเพื่อให้ทุกคนเกิดความเข้าใจในการถือกรรมสิทธิ์รวมมากยิ่งขึ้นเนี่ยผมจะอธิบายคำว่าการถือกรรมสิทธิ์ร่วมก่อนนะครับว่ามันคืออะไร การถือกรรมสิทธิ์ร่วมนะครับก็คือการถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันในที่ดินตามชื่อมันเลยนั่นแหละครับซึ่งก็จะถือในสัดส่วนอัตราส่วนของตนนะครับเช่นถ้าหากเป็นผมกับเจ๊เนี่ยหากเจ๊มาถือกรรมสิทธิ์ร่วมกับผมผมก็จะถือในส่วนที่ผมคงเหลือไว้ยังไม่ได้ขายใช่ไหมล่ะครับเจ๊เขาก็จะถือในส่วนที่ผมเนี่ยขายให้กับเขาอะไรแบบนี้ครับการทำแบบนี้เขาเรียกว่าการถือกรรมสิทธิ์ร่วมแบบมีค่าตอบแทนนั่นเองครับแล้วถ้าหากเราต้องการให้เจ๊เนี่ยมาซื้อที่ดินของเราแบบถือกรรมสิทธิ์ร่วมแบบมีค่าตอบแทนเนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรล่ะครับขั้นตอนแรกที่เราต้องทำเนี่ยนะครับก็คือการเจรจาต่อรองกับผู้ซื้อให้เข้าใจครับเพราะว่าไอ้การถือกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยถ้าหากผู้ซื้อเขาไม่เข้าใจเนี่ยเขาก็จะไม่อยากได้ที่ดินแปลงนี้ของเราแน่ๆเลยครับเพราะว่าเขาอาจจะมองว่าเขาเป็นคนซื้อนะทำไมเขาต้องมาถือกรรมสิทธิ์ร่วมกับเราล่ะทำไมเขาไม่สามารถซื้อขาดในที่ดินในส่วนที่เขาต้องการจะได้เลยล่ะทำไมต้องมาถือกรรมสิทธิ์ร่วมแล้วไอ้การถือกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยมันคืออะไรถ้าถือไปแล้วมันจะยุ่งยากอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับดังนั้นแล้วเราต้องเจรจากับผู้ซื้อให้เข้าใจนะครับต่อรองกับเขาครับให้เขาเนี่ยยอมเข้ามาถือกรรมสิทธิ์ร่วมแบบมีค่าตอบแทนกับเราโดยนะครับถ้าหากเป็นในเหตุการณ์ของผมเนี่ยผมก็จะเริ่มจากการคุยกับเจ๊ก่อนเลยนะครับว่าเจ๊ครับเจ๊ใจเย็นก่อนนะครับเอาแบบนี้ดีไหมครับเจ๊เจ๊เนี่ยเข้ามาถือกรรมสิทธิ์ร่วมกับผมก่อนเราไปจดทะเบียนถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันก่อนเลยที่สำนักงานที่ดินเจ๊เขาก็คงจะงงใช่ไหมล่ะครับว่าแล้วไอ้การถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันเนี่ยมันคืออะไรเพราะว่าเจ๊เขาเนี่ยอาจจะยังไม่เคยเจอการซื้อขายที่ดินในรูปแบบนี้อะไรก็ได้นะครับดังนั้นแล้วเราก็มีหน้าที่นะครับที่จะต้องอธิบายให้เจ๊เข้าใจผมก็จะเริ่มจากการอธิบายให้เจ๊ฟังก่อนเลยนะครับว่าไอ้การถือกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยก็เหมือนกับการที่ผมขายที่ดินให้กับเจ๊นั่นแหละครับเป็นการให้เจ๊เนี่ยเขามาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้ในส่วนที่ผมจะขายให้เจ๊ครับเจ๊มั่นใจได้เลยครับว่าเจ๊เนี่ยจะได้ที่ดินส่วนนี้เป็นของเจ๊แน่นอนครับแล้วพอเราจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมกันเสร็จแล้วเนี่ยก็ค่อยไปยื่นแบ่งแยกโฉนดที่ดินกันทีหลังก็ได้ครับเจ๊เพราะว่าผมเนี่ยต้องการจะใช้เงินตอนนี้เลยเพื่อให้เจ๊มั่นใจว่าเจ๊เนี่ยจะได้โฉนดที่ดินไปแน่ๆดังนั้นเจ๊ก็มาถือกรรมสิทธิ์ร่วมกับผมก่อนมันจะดีมากเลยนะครับเจ๊เจ๊จะได้มั่นใจด้วยแหละครับว่าผมเนี่ยไม่โกงเจ๊แน่ๆยังไงที่ดินส่วนนี้ก็จะเป็นของเจ๊ตั้งแต่วันจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมกันเลยครับถ้าหากเจ๊ไม่เชื่อผมเนี่ยเจ๊ก็ลองถามเจ้าหน้าที่ดูก็ได้เลยครับอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับแล้วทีนี้เจ๊เขาก็คงจะเริ่มคิดแล้วล่ะครับถ้าหากเขาเข้าใจในสิ่งที่เราพูดใช่ไหมล่ะครับว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าหากเจ๊เขาตกลงนะครับโอเคกับเราในส่วนนี้เนี่ยเจ๊เขาก็จะบอกว่างั้นก็โอเคอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับพรุ่งนี้ไปจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมกันเลยแล้วเดี๋ยวเจ๊เนี่ยจะจ่ายเงินพร้อมตอนจดกรรมสิทธิ์ร่วมโอเคนะถ้าหากเจ๊เขาตอบตกลงแบบนี้นะครับเราก็ควรจะรีบขอบคุณเจ๊เขาเลยครับเพราะว่าไอ้การที่เจ๊เขาเนี่ยมาถือกรรมสิทธิ์ร่วมกับเราก่อนเนี่ยก่อนที่จะแบ่งแยกโฉนดที่ดินเนี่ยมันก็จะสร้างความยุ่งยากให้เจ๊แน่ๆนั่นแหละครับแต่อย่างน้อยๆนะครับมันก็จะเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถขายที่ดินให้กับเจ๊ได้เลยแล้วเจ๊เนี่ยก็มั่นใจว่าจะได้โฉนดที่ดินแปลงนี้แน่ๆเพียงแต่ว่าต้องรอระยะเวลาในการแบ่งแยกดินแปลงนี้เท่านั้นครับทีนี้พอเจ๊เขาตอบตกลงแล้วนะครับขั้นตอนที่2นะครับที่เราต้องทำในวันเดียวกันเลยก็คือการทำสัญญาจะซื้อจะขายตกลงกันให้เรียบร้อยครับเหมือนกับการซื้อขายที่ดินปกติเลยครับโดยเราเนี่ยก็ต้องระบุให้ชัดเจนในสัญญาเลยนะครับว่าเราขายที่ดินส่วนไหนให้เจ๊เป็นเนื้อที่เท่าไหร่เทียบเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ต่อเนื้อที่ดินทั้งหมดอะไรแบบนี้ด้วยครับแล้วก็ระบุรายละเอียดต่างๆในการซื้อขายอะไรไปตามปกติเลยนั่นแหละครับแต่ต้องระบุข้อมูลให้ชัดเจน และที่สำคัญนะครับในการทำสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยเราต้องระบุด้วยครับว่าใครจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในส่วนไหนเพราะว่าการจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยมันก็จะมีการเสียค่าใช้จ่ายคล้ายๆกับกรณีที่เราโอนกรรมสิทธิ์ในการซื้อขายที่ดินแบบปกติเลยครับดังนั้นแล้วเพื่อป้องกันการไปทะเลาะกันในตอนที่จดกรรมสิทธิ์ร่วมที่สำนักงานที่ดินเนี่ยเราต้องระบุลงไปในสัญญาเลยนะครับว่าใครจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนไหนแล้วสิ่งต่อมานะครับที่สำคัญมากๆเลยถ้าหากเราจะทำการขายที่ดินแบบจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมแบบมีค่าตอบแทนเนี่ยเราจะต้องตกลงกันให้ได้นะครับว่าใครจะเป็นคนถือโฉนดที่ดินเพราะว่าไอ้การจดกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยมันจะยังมีโฉนดที่ดินเพียงแค่ใบเดียวอยู่ครับเพียงแต่ว่าหลังโฉนดที่ดินเนี่ยมันจะระบุว่าแต่ละคนเนี่ยมีกรรมสิทธิ์ในโฉนดที่ดินในอัตราส่วนของตนเองเนี่ยเท่าไหร่เท่านั้นเองครับดังนั้นแล้วต้องตกลงกันให้ดีเลยนะครับว่าโฉนดที่ดินเนี่ยจะอยู่กับใครเพราะว่าถ้าหากไปตกลงกันที่สำนักงานที่ดินเลยเนี่ยไม่ลงตัวแน่นอนครับอาจจะทะเลาะกันทีเนี้ยถ้าหากเราตกลงอะไรกันเสร็จเรียบร้อยทำสัญญาจะซื้อจะขายเสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอครับสิ่งต่อมาที่เราต้องทำนะครับขั้นตอนที่2ก็คือการไปที่สำนักงานที่ดินครับโดยเราเนี่ยจะต้องไปทั้งผู้ขายและผู้ซื้อเลยนะครับเช่นหากผมขายที่ดินให้เจ๊เนี่ยในการจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมผมก็จะต้องไปด้วยและเจ๊เนี่ยก็จะต้องไปด้วยครับไปแจ้งที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เลยนะครับว่าเราเนี่ยต้องการจะขายที่ดินแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้ทำการแบ่งแยกโฉนดที่ดินก็เลยจะมาทำการจดกรรมสิทธิ์ร่วมกันแบบมีค่าตอบแทนกันก่อนครับแล้วก็อาจจะยื่นเรื่องแบ่งแยกแปลงที่ดินในวันนี้ด้วยเลยหรือถ้าเรายังไม่สะดวกนะครับเราก็สามารถไปยื่นเรื่องแบ่งแยกแปลงที่ดินเนี่ยทีหลังก็ได้นะครับแล้วแต่ที่เราสะดวกเลยอาจจะเป็นยื่นหลังจากนี้ 2-3 อาทิตย์อะไรแบบนี้ก็ได้ครับหรือถ้าหากแบบรีบมากๆก็ลองคุยกับเจ้าหน้าที่ที่ดินดูว่าจะยื่นเรื่องแบ่งแยกแปลงที่ดินในวันนี้เลยเนี่ยมันจะทันไหมด้วยครับทีนี้ไอ้การไปทำจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมแบบมีค่าตอบแทนเนี่ยนะครับเราก็จะต้องเตรียมเอกสารต่างๆดังนี้นะครับหนึ่งเลยก็คือบัตรประชาชนสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้านสำเนาทะเบียนบ้านโฉนดที่ดินแล้วก็สัญญาซื้อขายครับซึ่งไอ้ส่วนของบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาทะเบียนบ้านเนี่ยต้องเตรียมไปทั้งเราและเจ๊ที่เป็นผู้ซื้อเลยนะครับแล้วสิ่งสุดท้ายเราต้องเตรียมอีกนะครับก็คือค่าใช้จ่ายต่างๆดังที่ได้กล่าวไปข้างต้นนั่นแหละครับว่าใครรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนไหนก็เตรียมไปจ่ายด้วยนะครับที่สำนักงานที่ดินทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาเนี่ยทำการตรวจสอบเอกสารอะไรต่างๆสัมภาษณ์อะไรเราเสร็จแล้วว่าเราจะมาทำอะไรเจ้าหน้าที่เขาก็จะทำการบันทึกธุรกรรมนี้นะครับลงไปที่หลังโฉนดที่ดินนะครับเช่นหากผมมาจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมกับเจ๊ในวันที่5มิถุนาใช่ไหมล่ะครับเจ้าพนักงานที่ดินเนี่ยเขาก็จะระบุลงไปในหลังโฉนดนะครับในช่องของวันที่นะครับเขาก็จะระบุว่าวันที่5มิถุนายน2564ได้มีการทำธุรกรรมจดกรรมสิทธิ์ร่วมแบบมีค่าตอบแทนซึ่งมีผู้ให้สัญญาคือชื่อผมนายจุดๆๆแล้วก็มีชื่อผู้รับสัญญาคือนางจุดๆๆคือชื่อเจที่มาซื้อที่ดินของผมนั่นแหละครับแล้วก็ชื่อผมซึ่งเป็นผู้รับสัญญาอีกคนนึงนะครับนายจุดๆๆเพราะว่าในโฉนดที่ดินแปลงนี้เนี่ยมีผู้รับสัญญา2คนก็คือเจแล้วก็ผมใช่ไหมล่ะครับแล้วตรงช่องเนื้อที่ดินนะครับก็จะระบุว่าที่ดินเราเนี่ยเนื้อที่เท่าไหร่โดยนายซึ่งผมเนี่ยเป็นเจ้าของที่ใช่ไหมครับนาย ยอมให้นางจุดๆชื่อเจ๊นะครับมีกรรมสิทธิ์ร่วมในที่ดิน200ส่วนสมมุตินะครับว่าส่วนที่ผมขายให้เจ๊เนี่ยคือ200ส่วนในจำนวนที่ดินทั้งหมด 1,000 ส่วนอะไรแบบนี้นะครับมันก็คือการระบุธุรกรรมหลังโฉนดแล้วครับว่าเราเนี่ยได้มาทำธุรกรรมอะไรแล้วใครได้อัตราส่วนถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินเท่าไหร่อะไรแบบนี้นั่นเองครับและทีนี้นะครับพอเราทำการจดกรรมสิทธิ์ร่วมอะไรเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนการจ่ายเงินที่เจ๊เขาซื้อที่ของเราเนี่ยก็จะเกิดขึ้นไปพร้อมกับตอนที่เราจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมนี้นั่นแหละครับดังนั้นไม่ต้องกังวลใจไว้นะครับว่าเราจะได้เงินตอนไหนเพราะว่าตอนที่เจ้าหน้าที่เขาทำการจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยเราก็สามารถเรียกร้องให้เจ๊เนี่ยทำการชำระเงินอะไรต่างๆได้เลยเพราะว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่เขาเป็นพยานในการทำธุรกรรมเหล่านี้ให้เรานั่นเองครับทีนี้เราก็ไปดูข้อดีข้อเสียของการขายที่ดินแบบจดกรรมสิทธิ์ร่วมกันก่อนกันเลยนะครับว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างเริ่มที่ข้อดีก่อนเลยนะครับข้อดีก็คือไอ้การจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยมันทำให้เราสามารถขายที่ดินบางส่วนได้ทันทีโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปรอแบ่งแยกโฉนด 2-5 เดือนจนเสร็จเพราะว่าบางทีเรารีบใช้เงินอย่างเงี้ยจะรอให้แบ่งแยกโฉนดเสร็จแล้วค่อยไปขายอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าการจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยยังไงเนี่ยผู้ซื้อเขาก็เป็นเจ้าของที่ดินแน่ๆแหละในส่วนที่เราจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมแบบมีค่าตอบแทนให้เขาเขาก็ได้ในส่วนนั้นไปแน่ๆเพียงแต่ต้องรอการแบ่งแยกโฉนดที่ดินทีหลังอะไรแบบนี้เท่านั้นเองครับส่วนข้อดีข้อที่2ครับก็คือเวลาที่เรายื่นรังวัดแบ่งแยกกรรมสิทธิ์ร่วมในที่ดินเนี่ยผู้ซื้อนะครับหรือว่าตัวเจเองเนี่ยจะได้โฉนดที่ดินใบใหม่เลยแล้วชื่อเจนะครับก็จะไปปรากฏอยู่หน้าโฉนดที่ดินเลยนะครับแบบเป็นชื่อเจเลยเพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้การที่มีชื่ออยู่หน้าโฉนดที่ดินเลยไม่ใช่หลังโฉนดที่ดินเนี่ยชื่อนั้นจะต้องเป็นชื่อของเจ้าของที่ดินคนแรกเท่านั้นนะครับเอ๊ะแล้วทำไมเจ๊ถึงได้มีชื่ออยู่หน้าโฉนดที่ดินเลยล่ะเหตุผลนั้นนะครับก็เพราะว่าเดิมทีเนี่ยที่ดินแปลงนี้มีโฉนดใบเดียวใช่ไหมครับแล้วทีนี้พอมีการจดกรรมสิทธิ์ร่วมกันเนี่ยที่ดินแปลงนี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็น2ส่วนคือส่วนของผมกับส่วนของเจ๊แล้วพอไปยื่นรังวัดแบ่งแยกเนี่ยในส่วนของเจ๊เนี่ยมันจะถูกออกโฉนดใหม่ใช่ไหมล่ะครับดังนั้นแล้วไอ้โฉนดใบใหม่นี้เนี่ยก็เท่ากับว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเจ๊เขาเป็นเจ้าของคนแรกดังนั้นชื่อของเจ๊เขาก็เลยไปอยู่หน้าโฉนดเลยนั่นเองครับแบบสวยๆเลยอ่ะทีนี้ไปดูที่ข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียของไอ้การขายที่ดินแบบจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมเนี่ยก็คือตอนที่เรายังไม่แบ่งแยกที่ดินเนี่ยมันจะมีโฉนดที่ดินแค่ใบเดียวเท่านั้นเองครับเหมือนที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นก็คือเราต้องทำการตกลงนะครับว่าใครจะเป็นคนถือโฉนดที่ดินซึ่งมันก็จะทำให้เราเกิดความแบบขัดใจกันมั่งแหละครับเพราะว่าต่างคนก็อยากถือครองโฉนดที่ดินไว้เองใช่ไหมล่ะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเวลาไอ้การคิดว่าใครจะเป็นคนถือครองโฉนดที่ดินเนี่ยเขาจะวัดจากใครที่เป็นคนถือครองที่ดินส่วนใหญ่นั่นเองครับส่วนมากก็จะตกลงกันว่าถ้าผมถือที่ดินส่วนมากมากกว่าเจ๊เนี่ยให้ผมเป็นคนถือแต่ถ้าผมเกรงใจเจ๊อย่างเงี้ยผมก็อาจจะให้เจ๊เขาเป็นคนถือโฉนดเอาไว้ก็ได้นะครับข้อเสียข้อที่2เลยนะครับก็คือเวลาทำธุรกรรมต่างๆเกี่ยวกับที่ดินเนี่ยต้องมาด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตอนที่เราจดทะเบียนร่วมกันหรือว่าตอนที่เราจดทะเบียนแบ่งแยกแปลงที่ดินหรือว่าในเรื่องของการยื่นรังวัดที่ดินอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราจะทำธุรกรรมเหล่านี้เนี่ยผมกับเจ๊เนี่ยต้องมาพร้อมกันเพราะว่าเราเนี่ยมีการ จดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมในที่ดินแปลงนี้ร่วมกันดังนั้นแล้วไม่ว่าจะทำธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องมาด้วยกันครับถึงแม้ว่าไอ้ข้อนี้นะครับมันจะเป็นข้อเสียที่ทำให้เกิดความยุ่งยากในการทำธุรกรรมต่างๆแต่มันก็เป็นข้อดีนะครับเพราะว่าเวลาทำอะไรเนี่ยเราก็จะได้รู้เห็นด้วยกันหมดเลยแบบนี้นั่นเองครับทีนี้ทุกคนก็คงจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมล่ะครับว่าไอ้การแบ่งขายที่ดินบางส่วนเนี่ยโดยที่เราไม่ได้ทำการแบ่งแยกโฉนดที่ดินเนี่ยเราจะต้องทำยังไงผมก็จะสรุปให้ฟังเลยนะครับไอ้การที่เราจะขายที่ดินบางส่วนโดยที่ยังไม่ได้แบ่งแยกที่ดินเนี่ยเราสามารถทำได้ครับโดยใช้วิธีการให้ผู้ซื้อเข้ามาจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมกับเราในส่วนที่เราเนี่ยจะขายให้เขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในส่วนนั้นส่วนที่เหลือเนี่ยก็เป็นชื่อของเราอะไรแบบนี้ครับแล้วเราเนี่ยค่อยไปยื่นแบ่งแยกแปลงที่ดินกันทีหลังครับเพราะว่าถ้าหากเราเนี่ยไปขายที่ดินให้ผู้ซื้อเฉยๆโดยที่ไม่ได้ให้กรรมสิทธิ์เขาไปเขาก็ไม่ซื้อที่ดินเราแน่ๆหรอกครับดังนั้นแล้วไอ้การจดทะเบียนกรรมสิทธิ์ร่วมแบบมีค่าตอบแทนเนี่ยจึงเป็นวิธีที่จะสามารถช่วยให้เราขายที่ดินให้กับผู้ซื้อเพื่อให้ผู้ซื้อเนี่ยมั่นใจว่าที่ดินส่วนนี้เนี่ยจะเป็นของเขาแน่ๆเขาก็ถึงจะยอมซื้อที่ดินของเรานั่นเองครับแต่ว่ากว่าจะทำแบบนี้ได้เนี่ยก็ต้องผ่านการเจรจาตกลงกันทำสัญญากันตกลงกันให้ดีครับว่าใครจะถือครองโฉนดที่ดินเอาไว้ก่อนจนกว่าจะได้รับการแบ่งแยกโฉนดอะไรแบบนี้ครับสุดท้ายนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปที่ผมนำมาแชร์ให้กับทุกคนในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับถ้าหากผมนำเสนอผิดพลาดประการใดไปเนี่ยก็สามารถบอกกล่าวตักเตือนผมได้ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับถ้าหากมีคอนเทนต์ดีๆจะนำมานำเสนอให้กับทุกคนอีกนะครับขอบคุณครับ